Four Seconds สี่วินาที นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้เพื่อสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ Peter Bregman เขียน EP.1 บทนำ ในขณะที่ผมเดินอยู่บนถนนสาย สี่สิบแปด ในย่านใจกลางเมืองแมนฮัตตัน ชายคนหนึ่งซึ่งสวมสูทดูดีมีราคาและรองเท้าเงาวับ พร้อมกับทรงผมที่เซ็ตมาอย่างดี และถือกระเป๋าหนังได้เดินแซงผมไป แล้วผมก็เห็นว่าเขาคายหมากฝรั่งลงบนพื้น สายตาของผมจับจ้องไปที่หมากฝรั่งดังกล่าว เพื่อให้แน่ใจว่าผมจะไม่เผลอไปเหยียบเข้า มันตกลงมาห่างจากผมประมาณหนึ่งเมตร โดยกระเด็นไปบนทางเท้า ก่อนจะหยุดอยู่ตรงบริเวณเท้าของชายคนนั้น ในจังหวะที่เขาก้าวมาทับพอดี เขายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าหมากฝรั่งสีฟ้าสดนั้น กระเด็นกลับมาติดใต้พื้นรองเท้าข้างขวาของตัวเอง ผมอดหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้ แล้วผมก็เริ่มครุ่นคิดว่าเราตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับชายคนนี้บ่อยแค่ไหน พูดง่ายๆก็คือ เราทำสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์กับตัวเอง แต่มันกลับลงเอยเหมือนหมากฝรั่งที่กระเด็นกลับมาติดอยู่ใต้พื้นรองเท้าของเราบ่อยแค่ไหน แล้วเราทำพฤติกรรมที่ส่งผลตรงกันข้ามกับที่เราตั้งใจบ่อยแค่ไหน บ่อยครั้งการที่พฤติกรรมของเราขัดแย้งกับผลประโยชน์ของตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนและหลีกเลี่ยงได้ง่าย ผมเคยได้ยินเรื่องราวของใครบางคนที่ดำรงตำแหน่งระดับอาวุโสของธนาคารแห่งหนึ่งในย่านวอลล์สตรีท เขาเพิ่งซื้ออพาร์ตเมนต์ที่มีราคาสูงกว่าที่จะจ่ายไหว เพราะคาดว่าตัวเองจะได้รับโบนัสก้อนโตและจะนำโบนัสดังกล่าวมาจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ แต่เมื่อไม่ได้รับโบนัสมากเท่าที่คิดไว้ เขากลับโวยวายสาปแช่งและก่นด่าเจ้านายให้คนอื่นในบริษัทฟัง สุดท้ายแล้วตอนนี้เขาก็ต้องสูญเสียทั้งโบนัสและงาน ในกรณีอื่นๆ วิธีที่เขาใช้ในการบ่อนทำลายตัวเอง อาจดูแยบยลกว่านั้น ครั้งหนึ่ง ผมนัดกินมื้อเย็นกับภรรยาของผมที่ชื่อเอเลนอร์ตอนหนึ่งทุ่ม แต่ผมกลับไปสายครึ่งชั่วโมง ผมรู้สึกผิดมากเพราะติดประชุมกับลูกค้าจนเลยเวลานัด เมื่อผมไปถึงร้านอาหาร ผมก็ขอโทษเธอ และบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ คุณไม่เคยตั้งใจมาสายหรอก เธอประชด แย่แล้ว เธอกำลังโกรธผม ผมขอโทษนะที่รัก ผมบอก แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จากนั้นผมก็อธิบายเหตุผลที่มาสาย โดยแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมในแบบที่อาจฟังดูเกินจริงไปหน่อย เพื่อให้เธอเห็นว่าการประชุมดังกล่าวมีความสำคัญแค่ไหน และทำไมผมถึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ แต่แทนที่การทำแบบนั้นจะช่วยให้เธอใจเย็นลง ผมกลับทำให้สถานการณ์แย่ไปกว่าเดิม กลายเป็นว่าตอนนี้เธอทั้งโกรธและรำคาญผม นั่นทำให้ผมรู้สึกโกรธและพยายามเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเอง ผมจึงพูดว่า ฟังนะ ผมทำงานหนักมาก การสนทนาของเราเริ่มดิ่งลงเหว เราจดจ่ออยู่กับการตอบโต้คำพูดของอีกฝ่าย อันที่จริงเรามีความต้องการเหมือนกัน นั่นคือ เพลิดเพลินไปกับการกินมื้อเย็น แต่ปฏิกิริยาตอบสนองของเรากลับผลักออกจากกัน สุดท้ายเราก็ลงเอยด้วยความโกรธและความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเข้าใจเรา ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้โดยสิ้นเชิง คนร้ายในกรณีนี้คือ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของผมต่อการมาสายของตัวเอง คือการอธิบายเหตุผล ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของเอเลนอร์ต่อคำอธิบายของผมคือการหมดความอดทน และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของผมต่อการหมดความอดทนของเธอคือความโกรธ เมื่อการโต้แย้งดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ผมและเธอก็ทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง โดยปราศจากการไตร่ตรอง ถึงแม้มันจะไม่ส่งผลดีเลยก็ตาม เห็นได้ชัดว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทะเลาะกับเอเลนอร์ อันที่จริงผมอธิบายเหตุผลที่มาสายก็เพื่อจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับเธอ แต่ท้ายที่สุดแล้วความตั้งใจของผมไม่ใช่สิ่งที่มีความสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดกว่านั้นคือพฤติกรรมของผม การอธิบายเหตุผลที่มาสาย ส่งผลต่อเอเลนอร์อย่างไร ปรากฏว่ามันส่งผลในทางที่เลวร้ายมาก นี่ราวกับว่าผมคายหมากฝรั่งลงพื้น และเผลอไปเหยียบมันเสียเอง เมื่อนิสัยที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคนดี ความต้องการพื้นฐานของเราทุกคน เช่น ความสัมพันธ์ที่ได้รับการเติมเต็ม การบรรลุเป้าหมายที่เราภูมิใจ การประสบความสำเร็จอย่างมีความหมายในแง่ของอาชีพการงาน การได้ช่วยเหลือผู้คน และความสงบ ถือเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เป็นจริงได้ ด้วยวิธีการตรงไปตรงมาจนน่าทึ่ง แต่ในหลายกรณีการพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ ล้วนตั้งอยู่บนรากฐานของนิสัยและพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ผล เมื่อเรารู้สึกว่าถูกกดดันและท่วมท้นไปด้วยรายการสิ่งที่ต้องทำ ซึ่งมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของเราคือ การทำงานหนักขึ้นและเพิ่มชั่วโมงการทำงานให้นานขึ้น เราจะทำหลายอย่างพร้อมกัน วิ่งจากการประชุมหนึ่งไปยังอีกการประชุม แอบอ่านอีเมลใต้โต๊ะในห้องประชุม รวมถึงการทำงานตั้งแต่เช้าและเลิกงานตอนดึก ความตั้งใจของเราคือการลดความเครียดและปริมาณงานที่ต้องทำ แต่การกระทำของเรากลับส่งผลตรงกันข้าม นั่นคือ เรารู้สึกเครียดมากขึ้นและมีงานที่ต้องทำมากกว่าเดิม เราอาจพูดอะไรบางอย่างที่คิดว่าจะสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น แต่อีกฝ่ายกลับไม่รู้สึกแบบนั้น เราพยายามทำให้เพื่อนที่กำลังโกรธใจเย็นลง แต่กลับลงเอยด้วยการทำให้เธอโกรธยิ่งกว่าเดิม หรือเราตั้งใจจะทำให้กำลังใจทีมงานของเรา แต่กลับทำให้พวกเขาท้อแท้ โดยไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท้ายที่สุดเราก็ลงเอยด้วยการใช้เวลาหลายวันเพื่อกอบกู้ความเสียหาย จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งส่งผลตรงกันข้ามกับที่เราตั้งใจ เราเสียเวลาและพลังงานนับไม่ถ้วนในการครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้พูดออกไป พูดคุยกับคนอื่นเกี่ยวกับวิธีที่เรารับมือกับสถานการณ์บางอย่าง วางแผนสิ่งที่จะทำต่อไป และแม้กระทั่งยอมเดินอ้อมไปห้องน้ำเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอใครบางคนที่เราเผลอไปทำให้ขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจ สี่วินาทีในการสร้างนิสัยที่ดีกว่าเดิม ข่าวดีก็คือการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ อันที่จริงทั้งหมดที่คุณต้องการก็คือเวลาเพียง สี่ วินาทีเท่านั้น นี่เป็นเวลาที่มากพอสำหรับการหยุดพักชั่วครู่ และการสูดหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง ซึ่งจะทำให้คุณมองเห็นความผิดพลาดของตัวเอง และลงมือสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ผมรับประกันได้ว่ามันเล็กน้อยจริงๆครับ ทางออกที่ผมจะแนะนำคุณในบทต่อๆไป ล้วนตรงไปตรงมาอย่างน่าทึ่ง มันมอบผลลัพธ์ที่คุณต้องการ และทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ทางออกดังกล่าวประกอบไปด้วยวิธีคิด พูด และลงมือทำ ซึ่งเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพกว่าทางออกแบบเดิมๆที่คุณเคยพบเจอ มันใช้เวลาและพลังงานน้อยกว่า แถมยังช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด โดยไม่จำเป็นต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาด ในหนังสือของผมเรื่อง eighteen Minutes Find Your Focus Master Distraction and Get the Right Things Done ผมได้แนะนำวิธีคิดให้คุณกลับมีสมาธิอีกครั้ง และปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณในแต่ละวันให้ตั้งอยู่บนรากฐานของสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับคุณมากที่สุด ผมอยากให้คุณทำเรื่องต่างๆด้วยความตั้งใจและมีกลยุทธ์ ส่วนในหนังสือเล่มนี้ ผมจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการทำเรื่องต่างๆ ด้วยความตั้งใจและมีกลยุทธ์ ภายในเวลาเพียงชั่วพริบตา พูดง่ายๆว่าหนังสือเรื่อง eighteen Minutes ช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม แต่หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่คุณจดจ่อ อย่างไรเสีย การเชี่ยวชาญด้านการบริหารเวลายังถือว่าไม่เพียงพอ คุณจำเป็นต้องเชี่ยวชาญด้านการใช้เวลาเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพด้วย สิ่งที่คุณทำในช่วงเวลาดังกล่าว จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่คุณกำหนดกรอบความคิด วิธีที่คุณเชื่อมโยงกับผู้อื่น หรือวิธีที่คุณพูดและปฏิบัติตัวในที่ทำงานและทีมงานของคุณ เป้าหมายของคุณย่อมไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดจากชีวิตอันแสนยุ่งเหยิง แต่เป็นการเติบโตไปพร้อมกับความสัมพันธ์และเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม ซึ่งจะสูบเอาเวลาไปจากคุณ และทำให้คุณสิ้นเปลืองพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้กลายเป็นนิสัยและพฤติกรรมใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลา รวมถึงทำให้คุณมีพลังงานและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้วิธีใหม่ๆในการใช้ชีวิต ทำงาน และเชื่อมโยงกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งวิธีเหล่านี้จะมอบผลลัพธ์ในด้านดีและทำให้คุณพบเจอกับความสงบสุข นิสัยใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว แล้วผมควรทำอะไรที่แตกต่างออกไปตอนที่ผมมาสาย เพื่อให้เวลาอันมีค่าของผมและเอเลนอร์เต็มไปด้วยความสุข แทนที่จะลงเอยด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกัน คำตอบคือ ผมควรใช้ประโยชน์จากช่วงเวลา สี่ วินาที ซึ่งเพียงพอสำหรับการสูดหายใจลึกๆ การหยุดพัก การปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองใหม่ จากนั้นก็ต่อต้านแรงกระตุ้นในการอธิบายว่าทำไมผมถึงมาสาย โดยตระหนักถึงประสบการณ์ในการรอคอยของเอเลนอร์แทน สิ่งที่ผมควรพูดก็คือ ผมขอโทษที่มาสาย คุณนั่งรอผมตั้งครึ่งชั่วโมง และนั่นก็น่าโมโหจริงๆ ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาสาย มันคงดูเหมือนผมคิดว่าการประชุมกับลูกค้าทำให้ผมสามารถมาสายได้ และนั่นเป็นการไม่เคารพเวลาของคุณ ผมขอโทษที่ปล่อยให้คุณรอนานขนาดนี้ นี่อาจดูเหมือนง่าย แต่อันที่จริงมันทำได้ยาก เพราะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และเป็นไปตามสัญชาตญาณของผม คือการหาเหตุผลให้การมาสายของตัวเอง แทนที่จะสนใจอารมณ์ความรู้สึกของภรรยา การทำแบบนี้ย่อมช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้น ราวกับว่าการที่ผมมาสายไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะผมมีเหตุผลในการทำแบบนั้น แต่ปฏิกิริยาที่เป็นไปตามสัญชาตญาณกลับก่อให้เกิดเหตุผลที่ตรงกันข้าม กล่าวคือ ในขณะที่มันทำให้ผมรู้สึกดี มันกลับทำให้เอเลนอร์ ซึ่งกำลังรอผมอยู่ รู้สึกแย่ นี่ช่วยเน้นย้ำประเด็นที่ว่า สิ่งใดก็ตามที่ผมทำอยู่ ซึ่งส่งผลให้ผมมาสาย ย่อมมีความสำคัญต่อเธออย่างเห็นได้ชัด เหตุผลก็คือ ค่ำคืนอันแสนสุขของผมและเอเลนอร์ พังไม่เป็นท่า โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม ในทางกลับกัน ถึงแม้การไม่ให้คำอธิบายใดๆเลย แล้วหันไปเน้นย้ำการที่ผมมาสาย ส่งผลต่อเอเลนอร์อย่างไร อาจเป็นการกระทำที่ขัดกับสามัญสำนึก แต่กลับทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น นั่นเป็นเพราะมันแสดงให้เห็นว่า ผมมองเห็นความสำคัญของเธอ แถมยังดูเหมือนผมกำลังยอมรับว่า ไม่มีคำอธิบายใดที่ดีพอสำหรับการปล่อยให้เธอนั่งรอ การทำแบบนี้จะช่วยให้ค่ำคืนอันแสนสุขของผม และเธอยังคงอยู่ และแล้วนิสัยใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้น ครั้งต่อไปที่ผมมาสาย ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติก็ยังคงเป็นการเอ่ยปากขอโทษ แต่ตอนนี้ผมไม่อธิบายเหตุผลหรือแก้ตัว ว่าทำไมผมถึงมาสาย แทนที่จะทำแบบนั้น ผมกลับเลือกที่จะตระหนักถึงประสบการณ์ในการรอคอยของอีกฝ่ายแทน นิสัยนี้ยังมีผลพลอยได้อีกอย่างคือ ผมมาสายน้อยลง การอธิบายให้เอเลนอร์ฟังว่า การที่ผมมาสายส่งผลอย่างไรต่อเธอนั้น ทำให้ผมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมไม่อยากถูกมองว่าไม่เคารพเวลาของเธอหรือผู้อื่น และผมก็ไม่อยากให้พวกเขาโกรธด้วย อย่างไรก็ตาม การยอมรับกับเอเลนอร์ว่าพฤติกรรมของผมส่งผลต่อเธออย่างไร ทำให้ผมเผชิญหน้ากับพฤติกรรมของตัวเองในแง่มุมใหม่ พูดง่ายๆก็คือ การตอบสนองโดยอัตโนมัติรูปแบบใหม่ ที่ผมมีต่อการมาสาย ไม่ได้แค่ปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเอเลนอร์เท่านั้น แต่มันยังปรับปรุงพฤติกรรมของผมด้วย นี่คือพลังของนิสัยที่มีประสิทธิภาพ แต่การเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่ใช่เรื่องง่าย การตอบสนองโดยสัญชาตญาณของเรา คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณ มันเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และยากที่จะฝืน ถึงแม้มันจะไม่ให้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ แต่การพึ่งพามันก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา มันคือวิธีที่เราตอบสนองในช่วงเวลาหนึ่งๆ แต่การเรียนรู้การตอบสนองแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพและเป็นไปโดยอัตโนมัติ ถือเป็นกระบวนการแรกที่มีความสำคัญ ส่วนกระบวนการอย่างที่สอง ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันคือ การตอบสนองภายใต้ความตึงเครียด และผมเขียนหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในการทำทั้งสองกระบวนการ ในส่วนที่หนึ่ง เปลี่ยนค่าตั้งต้นของสมอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีฟื้นฟูความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมและการกระทำทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว ในแบบที่มีประโยชน์ต่อคุณมากที่สุด ทำให้คุณเข้าใจเป้าหมายมากขึ้น และทำให้คุณมีความสุข คุณจะได้เรียนรู้วิธีการควบคุม แรงกระตุ้นและสิ่งล่อใจต่างๆ รวมทั้งใจเย็นลง และสัมผัสถึงความสงบทางจิตใจมากขึ้น คำแนะนำในส่วนที่หนึ่ง จะทำให้รากฐานของคุณมีความมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ในส่วนที่สอง เสริมสร้างความแข็งแกร่งในความสัมพันธ์ คุณจะได้เรียนรู้วิธีพัฒนาความสามารถในการรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกที่ยากลำบาก ทั้งของตัวเองและผู้อื่น แล้วคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตอบสนองและรับมือกับการสนทนาและสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำแนะนำในส่วนที่สอง จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัวได้ดีขึ้น ในส่วนที่สาม ใช้ประโยชน์สูงสุดจากนิสัยการทำงาน คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำงาน และเป็นผู้นำ ในแบบที่จุดประกายให้ผู้คนรอบตัวเกิดแรงจูงใจ มีความจงรักภักดี และมีความทุ่มเท คุณจะได้เรียนรู้วิธีกำจัดแนวโน้มที่จะทำให้เพื่อนร่วมงานแตกแยกกัน หรือกลายเป็นศัตรู แล้วส่งเสริมให้คนในองค์กรสามารถสร้างแรงจูงใจด้วยตัวเอง มองโลกในแง่บวก และสนับสนุนซึ่งกันและกัน คำแนะนำในส่วนที่สาม จะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้นำที่กล้าหาญ น่าเชื่อถือ และส่งผลกระทบต่อผู้คน ผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเอาชนะนิสัยและพฤติกรรมที่นำพาความพ่ายแพ้มาสู่ตัวคุณเอง ถึงแม้แรงกระตุ้นที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามจะไม่หายไปอย่างถาวร แต่ผมก็หวังว่าคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณมีอำนาจเหนือมัน รวมถึงช่วยให้คุณสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่ส่งผลดีต่อตัวเอง และช่วยให้คุณสร้างผลกระทบในแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้ การตัดสินใจได้ดีขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้คุณสามารถประหยัดเวลาได้อย่างมหาศาล ส่วนผลกระทบในแง่บวกที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต ความสัมพันธ์ และงานของคุณ ก็ถือว่าประเมินค่าไม่ได้เลยล่ะครับ ผมทึกทักเอาเองว่า ชายที่มีหมากฝรั่งติดอยู่ใต้พื้นรองเท้า น่าจะยังไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ เขาอาจปล่อยให้หมากฝรั่งสีฟ้าสดทิ้งร่องรอยตามเขาไปทุกที่ แต่คุณต้องไม่เป็นแบบนั้น ผมขอจบ Four Seconds สี่ วินาที เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ